มาพบกับภาคสองนะครับ
โอ้ย
การแล่เนื้อปลาชะโด อันนี้ใกล้สิแล้วแล้วนะครับ เหลืออยู่ตอนเดียว นี่จากผลงานนะครับ
อันเนี้ยเขาทำหมดทุกอย่างตั้งแต่คลิปตอนที่หนึ่งอ่ะ
อันนี้
นอกนั้นอ้วนถ่ายคลิปเสร็จวางมือเขาทำหมด
เก่งจริงๆเลยครับ เมียผมครับคนนี้ เออ
รักทำดิ
เมื่อกี้เพิ่งทายากันยุงให้นะครับ ลูบตีนอยู่ลอยๆ
ไปเอาไปท้าพี่บอมกินเหล้าบุญนะ
เอาพี่เบิ้มกองเชียร์ให้กำลังใจเนี่ย ยกมือให้กำลังใจกันเนี่ยพี่ เอออุ้ย
กองเชียร์เมา
เอามาดูต่อนะครับ
กองเชียร์เมาเด้อโอ้
ตั้งแต่ถ่ายวิดีโอมานี่ฝนมีดรับมีดบ่อยๆนะครับ ฝนมีดพะนะ
ไม่สิฟันหัวมึงบ่เขา พอละอ้วน
เดี๋ยวดูก่อนครับ ซาชิมิพรุ่งนี้
จิ้มจุ่ม
โอ้จิ้มจุ่มจิ้มจุ่ม
โอ้ย ซาชิมิอีหยังซาชิมิก็กินไปได้ที่เนี่ยเอา บางขนาดเห็นหน้าเขาเลยนะเนี่ยบางมากเนี่ย
โอเค โอเค พอแล้วนะ
ผัก